ฉันมาถึงบ้านพักตากอากาศที่พ่อซื้อไว้เมื่อหลายปีก่อน ทุกอย่างดูเก่ากว่าที่คิด ฉันเปิดประตูเข้าไป สิ่งแรกที่เห็นคือรอยเท้า รอยเท้าเปื้อนเลือด หัวใจฉันเต้นแรง ฉันเดินตามรอยเท้าไปอย่างช้าๆ มันนำฉันไปที่ห้องนั่งเล่น รอยเท้าจางลงเรื่อยๆ จนกระทั่งหยุดอยู่หน้าเตาผิง ฉันก้มลงมองใกล้ๆ พื้นตรงนั้นมีรอยเลือดเป็นวงกว้าง และมีบางอย่างถูกลากออกไป ฉันรีบเดินตามรอยลากนั้นไปอย่างรวดเร็ว มันพาฉันไปที่ห้องใต้ดินที่มืดมิด ฉันกลั้นหายใจก่อนจะเปิดไฟฉายจากโทรศัพท์ ร่างของใครบางคนนอนอยู่ที่พื้น คุณ คุณเป็นอะไรไหม ฉันเขย่าร่างนั้นเบาๆ แต่ไม่มีการตอบสนอง ทันใดนั้น เสียงกระซิบแผ่วเบาดังขึ้นจากข้างหลัง เธอมาช้าไป ฉันหันกลับไปอย่างรวดเร็ว ไม่พบใคร แต่ขนลุกทั้งตัว ฉันวิ่งออกจากบ้านหลังนั้นทันที ไม่คิดจะกลับไปอีกเลย สิ่งที่เกิดขึ้นที่นั่น ฉันไม่มีวันลืมได้ และฉันยังคงสงสัยว่า ใครกันที่ทิ้งรอยเท้าเปื้อนเลือดเหล่านั้นไว้ และใครกันที่กระซิบข้างหลังฉัน